<laughs> จำได้หรือเปล่า เมื่อครั้งที่ท่านตรัสรู้และประทับอยู่ที่ใต้ต้นโพธิ์ท่านบอกว่าตราบใดที่พุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ตั้งมั่นในพระธรรมทั้งมนุษย์เทวดายังไม่ได้บรรลุมรรคผล และพระพุทธศาสนายังไม่เผยแผ่ไพศาล ไปทั่วสารทิศแล้วตราบนั้นจะยังไม่ปรินิพพานถึงตอนนี้ท่านก็สมประสงค์แล้ว จงปรินิพพานในวันนี้เถิด จะทรงทำประโยชน์แก่สัตว์โลกให้ลำบากต่อไปทำไม
พญามาร ท่านอย่าได้ทุกข์ร้อนวิตกกังวลใจให้วุ่นวายไปเลย นับแต่นี้ต่อไปอีก3 เดือน เราจักปรินิพพาน
<laughs> ขอให้ท่านรักษาวาจาด้วยเถิด <laughs>